สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวหาดทรายแก้วนะครับผม ก็ อากาศดีครับ เวลาประมาณบ่ายสองโมงตรงนะครับผมวันเสาร์เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือนมกราปี ห้าเจ็ด นะครับ วันนี้มากับลูกชายคนโปรดนะครับผมวิ
ยาย
วิต้า นะครับผมเรามาเที่ยวทะเลกันนะครับ
ทำอยู่
พาเด็ก พาเด็กที่ร้านมาด้วยนะครับผม เราพาเด็กที่ร้านมาด้วย แล้วก็คนวันนี้เยอะครับ ส่วนมากจะมีแต่ ชาวต่างชาตินะครับ เยอะมากเต็มหาดเลย ท้องฟ้าวันนี้ไม่มีเมฆเลยครับ อากาศดีน่าเล่นมากนะครับ เอามานี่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 มายืนมายืนกอดคอหน่อยยืนกอดคอหน่อยครับผม วันนี้เรามากับอ่าอันนี้ชื่อชัดนะครับ เรียนอยู่เทพศิรินทร์ครับผมมาเที่ยวกัน ยังไงเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ เยี่ยมครับผม
ไป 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 ไป
เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำกันนะครับ ยังไงก็ไปเล่นน้ำว่ายน้ำกันได้นะครับ น้ำลงครับวันนี้